สวัสดีครับอยู่กับมิตซู SuperPro นะครับ
และโจค่ะมิสเตอร์เอ็มพีค่ะ
แล้ววันนี้นะครับเราอยู่กับกระบะซิ่งกันอีกแล้วนะครับ
ใช่แล้วเอาใจสายแต่งรถสายซิ่งแบบนี้นะคะ กับตัว Triton Double Cab GLX เกียร์ธรรมดาค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นเกียร์สีดำด้วยเข้มๆแบบนี้ราคาอยู่ที่ 692,000 บาทนะครับ
ใช่แล้ว แล้วก็คันนี้พิเศษมาก ๆ เลยเพราะว่าสิทธิ์ของลูกค้านะคะ ก็คือลูกค้าทำงานอยู่ในบริษัทที่ผลิตชิ้นส่วนให้กับมิตซูมอเตอร์นะคะ
โอ้ยได้สิทธิ์พนักงานผลิตชิ้นส่วนไปด้วยเลยนะครับซึ่งคันนี้ทำให้ลูกค้าครับออกรถใช้เงินแค่เพียง 30,000 บาทเท่านั้นเองนะครับนี่
โอ้โห 30,000 บาทยังไม่เร้าใจพอ ค่างวด งวดละเท่าไหร่คะเวลาผ่อน
ประมาณ 8,600 อ่ะโอ้โห
8,600 เท่านั้นเราได้แต่งเต็มสวยจัดเต็มพิกัดแบบนี้เลยนะคะ
ใช่เลยแล้วก็ดอกเบี้ยนะครับของคันนี้จะอยู่แค่เพียง 2.79% เป็นเวลา
โอ้โห
7 ปีด้วยนะครับ
คุ้มค่ามาก ๆ เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราแต่งอะไรให้ลูกค้ากันบ้างนะคะ
นะครับ
เริ่มด้วยตัวแรกเลยกับโลโก้ตกแต่งฝากระโปรงหน้านะคะไททันสปอร์ตแบบนี้เลือกสีแดงมาเพื่อให้ตัดกับตัวรถที่เป็นสีดำเลยค่ะ
แล้วไปตัดกับตัวอีกชิ้นหนึ่งก็คือชุดแต่งด้วยนะครับชุดแต่งซึ่งวันนี้จะมาเป็น S Sporty Full Set ชุดเต็มนะครับนี่
ใช่แล้วจัดให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคะ ให้ครบทุกชิ้นไม่มีถอดออกเลยนะ เริ่มด้วยตัวแรกจะเป็นตัวครอบกระจังด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นตัวสีดำตัดด้วยสีแดงนะคะ
สีดำตัดกับสีแดงมาเลยนะครับนี่ทำให้มันเข้ากับตัวโลโก้ด้วยนะครับนี่สวยมากๆ
ใช่แล้ว ก็จะดูดุดันแต่ว่าดูสปอร์ต เพราะว่าความสีแดงมันจะดูแบบร้อนแรงดูสปอร์ตลุยๆนะคะ
และอีกชิ้นหนึ่งนะครับนี่ที่ติดเลยเป็นคู่เลยนะครับตัวนี้ก็เป็นครอบตัว C ตรงโครเมียมด้านหน้าเรานี่เองนะครับ
ใช่ค่ะก็จะเป็นครอบสีดำตัว C ให้นะคะ ส่วนด้านล่างนั้นนะ ทั้งสวยแข็งแรงดูบึกบึนด้วยสเกิร์ตด้านหน้านะคะ
โอ้โหสเกิร์ตก็จะมีทั้งสีแดงสีดำจริงๆมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถอ่ะตัดกัน3สีนะครับแต่นี่สีดำมันอยู่แล้วก็เลยตัด2สีกันสวยๆไปเลยนะครับ
ใช่แล้ว แล้วยังรวมถึงสเกิร์ตด้านข้างนะคะ ก็จะยาวไปให้จนถึงตัวท้ายเลยนะสวยงามมากๆค่ะ
โอ้โห นะครับด้านข้างก็จะมีตัดเส้นสีแดงส่วนด้านท้ายเนี่ยต้องบอกว่ามันจะประกบเป็น3ชิ้นนะครับเข้ารูปแบบพอดีแบบ
ใช่
พอดีชุดเลยอ่ะสวยมากๆ
แล้วก็ดูเป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็นแบบแง่งๆเนาะเป็นเขี้ยวที่ดูทำให้ดูสปอร์ตดูใหญ่มากขึ้นนะคะ
นะครับดูใหญ่มากขึ้นแต่ยังไม่จบนะครับเพราะชุดเต็มเรานี่ต้องแบบ
ใช่
มีครบตั้งแต่นี่ด้วยโอ้โหครอบกระจกมองข้าง
แม่ ครอบกระจกมองข้าง ก็จะเลือกครอบเป็นสีดำแล้วก็มีการขลิบเส้นสีแดงให้ดูสปอร์ตนะ
นี่
แล้วก็ยังมีตัวครอบตัว เสาอากาศนะคะ
เสาอากาศมีเส้นสีแดงเดินคู่เลยนะครับบอกเลยสวยมากจริงๆรวมถึงตัวครอบนี่ครับตัวครอบเสากลางเนาะเคปลาเสากลาง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ตัว แคปล่าเสากลางนะคะ ก็มีให้ทั้งหมด 4 อันเลย 4 เสาเลยนะคะ ก็จะดูแบบสวยงามลงตัวมากๆนะคะ ที่สำคัญนะยังมีสปอยเลอร์หลังนะ
รวม ใช่
หรือว่าที่เรียกว่าแก๊ปหลังคานั่นเองนะคะ
สายซิ่งนะครับต้องมีเลยนะครับชิ้นนี้นะครับดูให้รถแบบยืดๆนิดนึงนะดูเท่ๆเลย
ค่ะ
แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเลยครับที่เป็นชุดเต็มของเราก็คือตัว roll bar เตี้ยนะครับ
ใช่ค่ะ ความยาวเนี่ยตลอดแนวกระบะเลยนะ
โอ้
ดูแบบโอ้ทำให้มันดู complete look ที่สุดนะคะ
ใช่รวมถึงมีตัดเส้นสีแดงเป็นธีมของเขานะครับและยึดติดบนตัวกับตัว
กระบะ liner
กระบะ liner ของแท้ที่เรามีให้ด้วยนะครับ
ใช่ กระบะ liner แล้วก็ให้ของแท้นะคะ แล้วก็ยังมีฟิล์มรอบคัน มีกันสาดข้างฟรีค่าดำเนินการจดทะเบียนด้วยนะ 30,000 ก็คือจ่ายราคาเดียวราคาเน็ตไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นเพิ่มเติมนะคะ
ไม่มีมาบวกอะไรเพิ่มเติมกันที่หลังนะครับจบเท่านี้คือเท่านี้กันเลยนะครับ
ใช่ แล้วก็ยังมีอันนี้ลูกค้าเลือกรับสติกเกอร์ตกแต่งนะของ S Sporty ก็จะมีตัวใต้กระจกมองข้าง
ใช่
แล้วก็มีตัวด้านท้ายรถนะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะปกติก็จะมีอันใหญ่อันกลางด้านข้าง
ด้านข้าง
ซึ่งจะรับหรือไม่รับก็ได้ทุกชิ้นเนี่ยแจ้งได้เลยนะคะ จะรับหรือไม่รับก็ได้ค่ะ
ใช่เลยนะครับก็บอกได้ใครอาจจะชุดเต็มบ้างเอาติดแค่บางชิ้นอันนี้แจ้งกันได้นะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ของแต่งเรานี้ก็ยังไม่ครบนะครับเพราะว่ามันมีสุดหล่อที่ทำให้รถเราหล่อขึ้นอีก 300% ก็คือตัวล้อแม็กเรานี่เองนะครับ
ใช่แล้วการเปลี่ยนรองเท้าของรถคันนี้นะคะทำให้ดูแบบหล่อสุดโหดู complete มากๆนะ จากเดิมเนี่ยล้อที่มาจากโรงงานเนี่ยจะเป็นล้อแม็ก16 เท่านั้น
16 สีแบบสีเงินเงินธรรมดาอะไรเงี้ยครับเรียบๆหน่อยเนาะ
ใช่ เราก็เปลี่ยนให้เป็น 18 ซิ่ง สีแบบไทเทเนียมกันเลยค่ะ
โอ้โหนี่มาล้อไทเทนะครับมาธรรมดาที่ไหนอะคันนี้นะครับ
ใช่
และแน่นอนนะครับใส่ล้อไทเทแล้วนะครับเราได้มีใส่พวกน็อตล้อนะครับเป็นดุมสีไทเทด้วยนะครับน็อตล้อเนี่ยนะครับ
ไปให้สุดนะคะ ด้วยคันนี้โหมันดูแบบสปอร์ตมาก
ใช่
เร้าใจเลย
รวมถึงครอบดิสด้วยนะครอบดิสก็ได้เลือกมาเป็นสีแดงคือเอาง่ายให้ลูกค้าเลือกทุกอย่างไปเลยนะครับ
อืม ใช
รวม่ถึงยาง ก็มีลูกค้าเลือกด้วย
ใช่ค่ะ จะเน้นเป็นแบบสาย racing ดูเป็นแบบซิ่งซิ่งแบบบางก็ได้ หรือจะเลือกแบบคันนี้นะคะ ก็จะเป็นล้อใหญ่นะคะ 255 เพื่อให้การขับขี่ที่นุ่มนวลนุ่มสบายนะคะ
ใช่เลยไซส์ขนาดก็คือ 255 50 R18 นะครับใส่เข้าไปทั้ง4ล้อเลยนะครับก็บอกเลยว่าชุดเต็มชุดนี้แบบสวยจัดจริงๆนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็นี่คืออุปกรณ์ตกแต่งภายนอกนะครับสำหรับภายในอันนี้ก็ลูกค้าเลือกไม่แต่งอะไรมาก
ใช่ ก็คือเลือกรับแบบเดิมๆที่มาจากโรงงานอยู่แล้ว เขาก็จะมีเครื่องเสียงวิทยุนะคะ เป็นแบบ2ดินเนาะ ก็รองรับพวกวิทยุนะคะ รวมถึง USB ได้นะคะ
USB นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เบาะนะครับจะมาเป็นเบาะผ้าเนาะก็เบาะผ้าข้อดีก็คือไม่อมฝุ่นแล้วก็ไม่เก็บความร้อนเยอะ
ใช
นะครับเนาะ
่ค่ะ
แล้วก็แล้วแต่คนชอบอะนะ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นกุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับกระจกไฟฟ้าพับปรับไฟฟ้าก็มาครบถ้วนแล้วนะครับนี่
ใช่ค่ะ
แน่นอนว่าคันนี้ลูกค้าก็เดี๋ยวจะมารับรถเองที่โชว์รูมนะครับ
โชว์รูม ซึ่งเราก็เตรียมนะคะน้องหมีนะคะนอนรอไว้อยู่ในรถอยู่แล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรานะครับไปรับลูกค้ากันเลยนะครับ
ไปกันเลยค่ะ